มาล่ามา มาล่ามา โอเครับละ โอ้ยตีโอ้ลืมอ่ะดูลืมอ่ะ โอ้โห
<laughs> เอาเข้าหัวฟรี
ลืมอ่ะ ขนมฟรีดิเหี้ย
โอ้ยดูมันก็เยอะโอ้สวยสวยสวย
นี่รู้ตายกูได้หนึ่งตัวเด้อได้หนึ่งตัว ได้หนึ่งตัว
เอาเลยเอาให้หมด เว้ย
ร้านคิตตันช็อปเว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการกดผล gamepass map Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Defender ส่วนใครเนี่ยเป็นสายสุ่มเนี่ยที่เกลือมาโดยตลอดเนี่ยบอกเลยว่าร้านนี้สุ่มปุ๊บได้ปั๊บครับ การันตี 100%เพียงงบหลักสิบก็ตึงได้ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย กดเข้าไปกดเข้าไปไอ้น้อง เอาละครับ สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยละกันนะครับ อยู่ผมครับ KINGNONKD แล้วก็อยู่ใน map Meme Sea นะคุณผู้ชม ในวันนี้เนี่ยนะครับ เราเลื้อนมาหลายรอบแล้ว วันนี้เราจะมา
เดินมาหลายรอบ
ไม่น่าเลื้อนมั้งนูเปอร์ เล่นไปเรียบมาหลายรอบแล้ว
แล้วใครมันวิ่งไล่ตีนั่นน่ะ
<laughs> มันบวกกันดูดิคือวันนี้ผมจะใช้ผลสุคุนะนั่นเองนะครับผมมาช่วยผู้คนฟาร์มเนาะผมไม่รู้ว่ามีผู้เล่นใหม่เยอะหรือเปล่านะตอนนี้อุ้ยนู มีเหมือนมีคนตีอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะช่วยเขาแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ200ไลค์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเนาะรู้ป่ะ
ไป
โอเควันนี้เสียงอาจจะแปลกๆกัน2คนนะเพราะว่าเพิ่งตื่นกัน
โอ้โหไล่ตีกัน
<laughs> โอเคกินไปก่อนเลยแล้วกันนี่ผลนี้ใช่ไหมนูเปอร์
คนนั้นแหละ
สุกุนะโอเค ไหนขอลองดูซิ นี่ไงอย่างเจ๋งโอเคป่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันคลิปกันเลยดีกว่า let's go เลยครับ เอาล่ะนูเปอร์ฉันว่าฉันเบาเสียงเลยดีกว่าว่ะเพื่อน เสียงอะไรก็ไม่รู้ตรงแจ้งจ้องแจ้งจ้องแจ้งวับไปวับมาเต็มระบบเลยตรงนี้ ป้านุบนุบอยู่ไหน อะไรกันก่อน
มัน เดี๋ยวเป็น
อะไรทุกคนเลย
มีคนมันจะตีกัน
แล้วเองจะไปแจมด้วยเหรอ
แล้วไล่ตีมันอยู่
นั่นไงนั่นไงมันเอาเราแล้วโอ้
ไล่เองนั่นน่ะ
ทำไมอะเห็นปะ เนี่ยเราเนี่ยคือ
เดี๋ยวฆ่ามาละ
นะเองฆ่าเราหรือเปล่า
เขาฆ่ามาละ ฆ่าทั้งคู่เลยอ่ะ
โอ้โห
<laughs> อยู่ด้วยกันพอดี
เอาทั้งสองเลยหรือเปล่านะโอเคคุณดูเห็นเขาตีตรงนี้อยู่นะ น่าจะเป็น new player นะครับผมกับคน เฮ้ยคือเขาช่วยกันอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมช่วยด้วยอะ ได้ปะวะได้โอเค เดี๋ยวเราจะช่วยเขานะผมไม่รู้เขาคือคนไทยหรือเปล่า ฮัลโหลครับน้องฮัลโหล
มันไว้เลย
ได้ยินไหมอะน้อง ได้ยินไหม ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่าเปิดไมค์สิโอ้โห ง้างหมัดงั้นเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวพี่ช่วยนะ เดี๋ยวพี่ช่วยฟาร์มนะไอ้น้องโอเคไหม เอ็งโอเคหรือเปล่า ฮะ เอ็งโอเคไหมเนี่ยเปิดไมค์ได้ไหม น้อง น้องครับ
น่าจะไม่ได้นะ
ทำไมอะนูเบอร์
ก็บางคนไม่ได้ยืนยันบัตรประชาชนไง
เอาซวยดิอย่างเงี้ย เอาเลยน้องรับ quest รับ quest ได้ยินเสียงพี่ไหมได้ยินเสียงกระโดด ได้ยินเสียงพี่กระโดดดิกระโดดดิน้อง
เสียงเกย์
โอ้ไม่ได้ยินเลยว่ะ เหมือนน้องเขาไม่ได้ยินเลยสักอย่างเลย นูเบอร์เดี๋ยวให้น้องเขาตีก่อนนะครับโอ้โหตีโดนไหมเนี่ยน้อง ตีโดนโดนดิไอ้หนู เฮ้ยหนูตีโดนโดนอีกทีหนึ่ง มันได้แค่ทำ damage มันก็ช่วยได้เลยป่ะนูเบอร์
ก็ให้มันทำ damage แล้วเองก็ค่อยตีมันอ่ะ
อ๋อนี่ไงได้อุ้ย ช่วย easy อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาฟาร์มตรงนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยอีกคนหนึ่งไปเรื่อยๆคนดูเจอเคสไหนก็เอาเลยอะประมาณนั้นนะครับผม นี่โหนี่ผลยังโหดนูบ เฮ้ยมันโหดนะเนี่ยผลเนี่ยนูเบอร์
โหดโหด skill มันกว้างไง
นี่ไง skill ดูดิ อย่างเจ๋ง โอเคเรียบร้อย น้อง ฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ช่วย
เขากลัวเองหรือเปล่า
ไม่กลัวช่วยไง
ไอ้นั่นใครอ่ะไอ้ผล dark นี่ใครอ่ะ
มันน่าจะอยากบวกมันนูเบอร์เคลียร์ดิ นูเบอร์จัดการดิสวยสวย
ได้ ตายแล้ว
สวย เสียงแม่งอย่างฟินเลย KO น่ะ โอเค ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่น้อง ชิวๆชิวๆสวยเฮ้ยเขาเป็นผู้เล่นใหม่นะแต่ว่าจริงๆอยากให้เห็นเฮ้ยเวลเขา150เอง157เอง เวลน้อยอยู่ โอเค ตีไป ซึบ ได้ไหม กลัวน้องเขาไม่ได้เวลเนี่ยแหละนูเบอร์ประเด็น
กดทำ damage เยอะเกินเนอะ
แต่น่าจะได้แหละน่าได้ เดี๋ยวเอาเงินให้น้องเขาด้วยดีกว่า เรา
เอาดิ เสีย
เป็นผู้ดี
เสียอ้น
สัก ให้น้องเขาแล้วกัน เอาไป2 ล้านให้น้อง วันนี้เราจะมาช่วยผู้คนแบบเต็มระบบแบบไม่ต้องคิดอะไร โอเค มา เอ้าแล้วน้องเขาอยู่ไหนอ่ะเอานูบเอ้าอ๋อนี่ไง
<laughs> ไม่รู้ว่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
โดนมอนฆ่าแบบอ๋อ
น้องชายมาเอานี่ ใช่หรือเปล่าวะ
น่าจะไอ้นั่นนะ
ใช่แล้วถูกแล้ววะหรือผิดตัววะ จำไม่ได้
ไอ้นี่แหละเนี่ยไอ้นี่แหละเวล163อยู่เลย
โอเคตีสิตีสิ โอเค ตีไปเรื่อยๆเลย นั่นแหละ ของตกเลยเมื่อกี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองไปหาเซิร์ฟใหม่ไหมนุเพื่อเผื่อเจออะไรดีๆอย่างนี้ ผมคิดว่าเซิร์ฟนี้น่าจะ
แล้วเซิร์ฟเนี่ย
เซิร์ฟนี้มันก็เจออะไรดีๆแต่ว่าเราว่าคนฟาร์มน้อยอ่ะ
อ๋อคนเล่นน้อย
เราเปลี่ยนเซิร์ฟใช่เดี๋ยวเราจะไปเหมือนเป็นผู้เล่นหลักๆกันเยอะนะแต่ผู้เล่นใหม่เราไม่ค่อยเจอดูก็อื่นปะ
ถ้าไปดูเกาะอื่นหรือเปล่า
ไปลุย
ลองบินดูเปิดฮาคิดูอ่ะมีใครฟาร์มไหม
บินดู มีเฮ้ยไม่มี ตรงนี้ไม่มี โอ้เพลงอย่างเพลิน
น่าจะไม่มีนะ
ไม่มีนะนูเปอร์โอเคครับคุณบูเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าครับ ไป เอาละนูเปอร์เฮ้ยเจอนูเปอร์ อุ้ย
โอเค
เปิดมาสิฮัลโหลครับได้ยินไหมฮัลโหล Where you from? Where you from, bro? Hello? Where you from, bro? โอ้
บอกอินเดีย
หนียับเลยไอ้เหี้ยหนีแล้วหนียับเลยเขากลัวเว้ยเขากลัวกูทำอะไรเขาเว้ยอ่ะเอาไป2 ล้านไอ้น้องเดี๋ยวพี่ค่อยไปฟาร์มใหม่ อ่ะ
ไม่เข้าวัน1 ล้านอยู่ในเซิร์ฟ
เอาดิมาเอาดิเขากลัวนะเนี่ยนูเปอร์เขากลัวฉันเว้ยเฮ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 ้ย
ระวังนะ
no ไอ้เหี้ยมันจะตายนั่นน่ะ น้องเอ้ยพี่ให้ตังค์แล้วนะน้องไม่เอานะ น้องเอ้ยมานี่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  เอาไป เอาไปเอาไป เฮ้ย เฮ้ยมันกลัวอะไรอ่ะคือเฮ้ย เขาไม่หิวเงินเหรอนุบ ฮัลโหล
กลัวเปล่าไม่รู้ว่าเปล่าเพิ่งเล่นหรือเปล่า
กลัวเว้ยเฮ้ยเอ้ย เขากลัวเว้ยนุบ เขาหนีโอ้เอาเอาเอา เอา เฮ้ยจะตายเฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้ยเดี๋ยวกลัวแกล้งแม่งเลยนะเลย เอาไปครับ เออ yes sir กดไป yes sir let's go กินแล้วเรียบร้อยมีตัง2 ล้านปาไปฟาร์มไหมน้องฟาร์มฟาร์ม ฟาร์ม bro ฟาร์ม come on ฟาร์มโอ้ โอ้เสียดายว่ะให้ตังไป2 ล้านมนุเปอร์คนนี้ เขากลัวเราเขาไม่รู้มือเว้ย
ไม่ว่า
เสียดายตังค์มากไม่เป็นไรหรอกเรามาช่วยเฮ้ยนี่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  เฮ้ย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 ฉันมาช่วยฉันมาช่วยน้อง ฉันมาช่วยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาตายเลย
อ้าว
เฉย อยู่ผิดฝั่ง เดี๋ยวขอโทษมัน เอามันไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย นี่โอเค มาเดี๋ยวผมจะให้ตังค์เขาอีกทีหนึ่ง นะขอโทษนะ ขอโทษนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไป ฟาร์มต่อเพื่อน มันจะฟาร์มหรือเปล่าเนี่ย มันต้องเลเวลเท่าไหร่วะนูเปอร์ quest นะ quest 6
เอ้ยลองดูดิมัน บอสเท่าไหร่
quest 6โอ้ 250นะแต่อันนี้เวลเขายังไม่ถึงเลยเขาน่าจะรัดมั้ง
มอนอะ
จริงๆมันรัดไม่ได้ปะเกมอะ
มันไม่รู้อ่ะน่าจะได้อยู่ถ้าแต่ต้องตีบอสไง
โอ้ตายเลยโทษ ไม่มีใครแบบรู้มือเท่าไหร่เลยนูเปอร์เราว่า เอางี้ดีกว่า งั้นไหนๆก็ไหนๆละเราช่วยคนไม่ได้ใช่ไหม งั้นกูไปตี
ฆ่าคนเลย
ไม่ใช่ดิ เลยหรือว่าไล่ตบคนเลยแล้วกันเอาไหม
ดี
เรามา
ช่วยคนหนึ่ง
เราช่วยไปแล้วไงเราช่วยคนไปแล้วในคลิปนี้ เอาละมันได้เวลาละของจริงนูเปอร์ เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า เดี๋ยวเราไปตบคนดีกว่า เฮ้ยมันท้ากูเลยว่ะนูบ มันท้าว่ะเอ้ยมาดิ มาดิ เปิดฮาคียังไงนะเออมา เอ้าแล้วทำไมกูฆ่ามันไม่ได้มัน เฮ้ยทำไมฆ่ามันไม่ได้อะ
มันปิด PVP หรือเปล่า
เอ้า
หรือว่ายังอยู่ทีมเดียวกันหรือเปล่า
เออว่ะ
เอออยู่ทีมเดียวกันอ่าอย่างเงี้ย
แล้วเปลี่ยนยังไง
จับคู่เลย
นูบเอาดิ เอา นูบ
<laughs>
เอาดิ
เดี๋ยวเราฆ่ามันเอง
สวยสวยสวย
อุ้ยกายูโน่ไอ้เย้สะท้อนกลับเอาแล้วไงวะ
เฮ้ยเอาว่ะนูบ สะท้อนกลับว่ะสะท้อนกลับว่ะเองก็มีเนี่ย
สะท้อนกลับแล้วไง สะท้อนกลับแล้วไงวะ
สวยสวยสวยตีมันตีมันตีมันนูบ
เห่าใส่แบบไอโชว์สปีด
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเดือดเว้ยศึกนี้
อุ้ยฝนมันโหดวะ
โดนดินูบ ไอ้นูบโดนไอ้นูบโดนไอ้นูบจะตายไอ้นูบจะตายไอ้นูบจะตายโดนเขาบอกเอ้ยมันก็ตายป่ะเอ้ยไม่ตาย
ไม่ทำไมเราเตรียมไม่เข้าวะอ๋อไม่ได้เปิดฮาคิ
อ้าวไอ้นูบ
เอาใหม่ ใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
โอ
เมื่อกี้ไม่ได้เปิด้ฮาคิ
โอเคโอเคโอเค เอาใหม่เอาใหม่มาเดี๋ยวกูเป็นกรรมการเองเอาเว้ย
เราตีไม่เข้า แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเอาอยู่นี่
นี่ตีนอยู่ตีนอยู่ตีนสวยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอกเดียวนูบเจน
มาดิ
combo เดียวเหรออย่าบอกนะ combo เดียวนี่ไงสะท้อนกลับ
แล้วเดี๋ยวตายแล้วเนี่ย
เปิดสะท้อนกลับ สวย เอออุ้ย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 นูบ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 ไอ้เหี้ยสมุนนายมันมาตีฉันว่ะ
ลืมเปิดฮาคิเฉย อะไรก่อน้
โอ สวยเลยเมื่อกี้ โอเคมาเดี๋ยวเราลองบินดูแถวนี้ดิ ไม่น่ามีใครแล้วนูบค่าหัวอย่างต่ำเลยเซิร์ฟเนี่ย เฮ้ย
200,000อยู่นะ
เฮ้ย 200,000นะนูเบอร์พาดิเออพาดิ
ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
พาหาดิ
เอ็งพิมพ์ดิเอ็งพิมพ์200,000
วันนี้เวลหนึ่ง
PVP ดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหาเดี๋ยวบินหาก็ได้ไม่เป็นไร
ไอ้นี่จะเอาอีก
ไปเดี๋ยวเราบินหาเอง ล่าคนเลยแล้วกัน นะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนด้วย
ทำดีไม่ขึ้น
อยู่ไหนว่าก่อนนู้นหรือเปล่า เดี๋ยวฉันลองไปดู นูบค่าหัว 1M เลยว่ะ
เมื่อกี้เราตบ 1M ตายไปละ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
เซิร์ฟ เดิมปะวะ เซิร์ฟเดิมเซิร์ฟเดิมนูบป่ะเซิร์ฟเดิมไหนมันอยู่ไหนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนูบนูบนูบ
ตอนนี้ โดนเออ
เออนูบโอ้ combo เดียวกูตายเลยเว้ย
ขอลองหน่อยดิ
ไม่เป็นไรขอดิ
ไม่คนไหนวะ
auto เลย นี่มันปิดพีมันเปิด PVP ตรงไหนวะมันเปิด PVP ปะ
เฮ้ยอยู่ข้างในปะนี่ไงตีโดนตีโดนตัวข้างในอ่ะ
ไหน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 
เป็นหรอวะ
ตัวไหนวะ
อ๋อนี่ไง
งงเลยต้องนึงนะ ไหนวะนุ๊บ
ไอตัวข้างในอ่ะมันต้องมีสักตัวดินี่ไงไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
ไม่ตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าเราเปิด PVP อยู่หรือเปล่า มันเปิดตรงไหนวะ PVP อ่ะ
ไอ้ตรงรูปไอ้เนี่ยรูปหัวกะโหลกอ่ะ
หัวกะโหลกไม่มีอ่ะ เมื่อกี้เราตายไปแล้วนะ มาดิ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  มาดิไอตัวนั้นอะไอตัวนั้นอะ มันอยู่ฝั่งเราเว้ย นะ เมื่อกี้โอ้โหมันลากข้างหัวกับกูแล้วหายไปเลยเหรอ
โดนฟ้าหรือเปล่าเห็นเรากำลังตีมันอยู่อะไม่รู้ใช่ไหม
เมื่อกี้ โอ้นี่ไงใช่แล้วดู
มันกำลังจะตายเราอ่ะโคตรอ่อนเลย
เจอแล้ว ใช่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  นี่ไงสุกุนะข้างบนหัวไงเป็นอยู่ไหนละ
อืม
รู้มันอยู่ไหนละ
เนี่ยอยู่บนพื้น
อยู่ไงเจอละ บินอยู่บินอยู่
โดน
โดนดิโดนดิตายดิ
โดนเอาเรียบร้อยตาย
โดนนูเปอร์ไง
เอ้ยมีคนมาอีก
เฮ้ยอันนี้น้องเรา
เยอะจังวะ
อันนี้น้องเราน้องเราน้องเรา
เออ ไอ้ไอ้ไลน์ก่อนมา
โอเค
อืม
อะไรก่อนแล้วกัน เอ๊ะแต่ว่าค่าหัว 1M มันอยู่ไหนวะโกลเนี่ย
มันโดนเราฆ่าตายจนข้างหัวตกอะเองดูดิ
เอาเมื่อกี้นะ ค่าหัวตกไปแล้ว เฮ้ยแล้วทำไมเองอยู่ฝั่งกับมันแต่ว่าเองสู้มันได้อะ
มันเจอสลัดสู้จะสลัดได้แต่เองอยู่มารีนไงเองไม่ได้เลือกฝั่งตอนลงเหรอ
ไม่ได้ลงอ่ะ อ๋อเรื่องฟอกป้าฟอกป้านี่คือตบได้หมดใช่ไหม
ใช่ต้องเลือกขอบป้าก่อนแล้วก็ค่อยกดเพย์
โอเคงั้นเราเปลี่ยนเซิร์ฟเมนูไม่ใช่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดิมเลย แล้วว่ามัน เราไม่ได้บวกใครเอ้ยนี่ไง เจอนูไปนี่ นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
มันก็ตายละ
ไอ้นี่แหละ โดนแป๊บนึงมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย ไม่รู้มันหายไปแล้วออกเกมเหรอ
ฟ้าบอก เอ้ยออกเกมออกเกม
ออกเกมไม่เยอะออกเกมเลย
เกม
ออกเกมเลยออกเกมจริง โอเคคุณดูป่ะเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันนะครับและอย่างหนึ่งขอขายของนิดหน่อยนะอย่าลืมไปซื้อไก่ตันโชคดีด้วยนะครับผม Lucky Chicken นะคนดูลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับไก่ตันนะจ๊ะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไป เซิร์ฟต่อไปดีกว่านะครับเป็นเซิร์ฟสุดท้ายเนาะก็วันนี้ผมก็ทำให้คุณดูแบบคิดหายคิดถึงแล้วกันสำหรับแบบมิมิมซีเนาะก่อนที่จะไปเล่นเกมผมนะครับผมโอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะไปโปรโมทเกมของคนไทยนะครับก็อย่าลืมไปเล่นด้วยแล้วกันอ๋อหัวกะโหลกอยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงซ้ายผมลืมเปิด หรือเปล่าวะใช่โอเคไปเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า
ใช่ตรงนั้น
มาคุณผู้ชมผมเลือกฟอปป้าแล้วบวกให้หมดเลยนี่เลยตัวแรกเลยเนี่ยสปีนี่เนี่ย บวกเลย เฮ้ยมันตีเจ้าเลนูเปอร์
อะไรก่อน
อะไรมา อะไรมา โอเครับละ โอ้ตีโอ้ลืมอ่ะดูลืมอ่ะ โอ้โห
<laughs> เอาเข้าหัวฟรี
ลืมอ่ะ ขนมฟรีดิเงี้ย ไม่สนอ่ะเอาหมดเลย
หาก่อน เอาไหนเข้าหัวเยอะๆลอง
ไม่รู้อ่ะข้าวหัวเยอะข้าวหัวน้อยเอาหมดดู
หน่อยดิ อืม ขอคิวหน่อยดิ
มาดิขึ้นรัว โอ้ย ดู ก่อน
ฟัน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 
ดูสวยนะคุณนะเอาดิ
ฟัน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 
ตายมา
โอ้ยกูก็เยอะ
นี่รู้ตายกูได้หนึ่งตัวเด้อได้หนึ่งตัว
สวยสวยสวย
ได้หนึ่งตัว
เอาเลยเอาให้หมด บุฟเฟ่บุฟเฟ่
เอาต่อเลยไม่สนแล้ว
บุฟเฟ่อะไรมันบอก3-1
หนูอีกตัวหมดเลยเหรอ
บุฟเฟ่ทะเล
ไหนตรงไหนบ้างเอ้ยนี่นุ เฮ้ยมันโดนกระทืบไปแล้วหรือเปล่าวะ
น่าจะปิดพีพีกันหมดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยตายเฮ้ย skill เดียวแตกเลย
ไอ้พวก
เฮ้ยเหมือนเราได้ของว่ะนุ๊บ
ประตูวาร์ปปะ
เฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยได้ เอ้ย
สวย
สวยโอ้สงครามกลางทะเลนุ๊บเฮ้ยเจอหนึ่ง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 
เฮ้ย เอาตายอีกแล้ว ตายแล้ว
เจอหนึ่งเจอหนึ่งเจอหนึ่งเฮ้ย
ทิมทิม
ตาย
ทิม
Blox Fruits กูไม่โหดในเกมที่กูเอาหน่อยนุ๊บ เฮ้ยมันบินหนีปะ เฮ้ย หนีเหรอ
บินไปกันหมดไม่รู้อ่ะมัน
ตามไง เฮ้ย
หนีเลยอ่ะ
ทำไมมันเร็วจังอ่ะ จุกไปจุกมาไม่รู้ว่ามันจุกไปจุกมา
โปหรือเปล่า น่าจะโปนะ
ใช่เหรอแอดมินแบนครับแอดมินแบนถ้าแอดมินดูอยู่ แอดมินแบนครับตัวนี้ ใช่ปะ ไม่น่าใช่มั้งนุเบอร์น่าจะบินไปบินมาเร็ว
ไม่รู้อ่ะ แต่เกาะแรกมีคนด้วย
ไปเกาะแรกดีกว่าทิมเกาะแรกดีกว่าทุก
ทิมเลย เดี๋ยวเราตีไว้รอเองรีบมาเอานะ
อุ้ย นี่
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันเกาะอ่ะ
เรากำลังไปนุ๊บ สวย
นี่ ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละเอาเลย นิดเดียวเอาโอ้โห
นี่ไงมันตัวสวัสดิ์อุ้ยตาย
โอเค
มันเรียกว่า skill อะไรวะที่มันมีสาราขึ้นมานุ๊บ
อาณาเคียเด้อ
อะไรนะ
ไม่รู้อ่ะของสุคุนะ
ใช่ใช่เฮ้ยมันโดนอยู่โดนนุ๊บ
โยนมั่วเลย
นี่มาดิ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 
ไอตัวเหลืองๆข้างล่างอ่ะเองฆ่ามันเลยเออนั่นแหละนั่นแหละเอาดิเอาดิเอาดิ
นี่ combo อยู่ combo อยู่ combo อยู่ เฮ้ยน้องกูหรือเปล่าวะน้องกูหรือเปล่าวะ
เอาดาบดาบดาบ หนีมันหนีมันหนี
น้องกูหรือเปล่าวะ
แต่น่าจะน้องเองนะ
เฮ้ยฆ่าน้องตัวเองแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้นูบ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  มา
เดี๋ยววะ
ไม่ต้อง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 ถึงมือนาย
เอาน้องน้องเองนะ
เอาตายเอาใช่เหรอ
มันยังไม่ตาย
เอา
อันนี้ใครเนี่ย
ไม่รู้อะมาดิ นะเฮ้ยไปมันมานี่ปล่อยมันมานี่นูเปอร์
เราสตาร์ทให้ละเอาดิ อยู่ตรงนั้นน่ะนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ตาย ตายสิ ตายสิ นี่เฮ้ยเฮ้ย
โดนล้านนะ
นูบชิบหาย
โดน มันจะหนีมันจะหนีแล้ว
เฮ้ยนูบ
มันป้องกันเกาะป้องกัน
หนี หนี ไอ้เชี่ยมันหายไปแล้ว
เราไล่ฆ่ามันดีกว่า
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อยู่ข้างบนอ่ะ
โดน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 
เอาไปเลย
เอ้ย มาดิหนีหนีมาหนีหนี
แล้วมันเล่นเหมือนโมอายด้วยนะ
ตาเอ้ยโดนโดนโดนดุ๊บ นิดเดียว
ตายไหม
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ นี่ไงโดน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 
เอามั่วเลยอ่ะไอตัวที่เองล่ามันอันนั้น
มันหนีมันหนีมันหนี ตายไหมหนูตายไหม
เรากำลังตามมันอยู่
เราก็ตามอยู่
เอาดิเอาดินิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เฮ้ยมันไม่ตายสักทีวะ
อึดนะ เอาเรียบร้อยละ
ตายสวยนุ๊บโอ้โหลากกันเลยเฮ้ยหลัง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 นุ๊บหลัง
น้องเองนั่นน่ะ
ใช่เหรอวะอ๋อใช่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 
เองรู้จักใช่ไหมแต่เราไม่รู้จักเพราะงั้น
ใช่ นุ๊บ
ก็
เพราะงั้นนี่ไงใครไม่รู้ตี
โอ้ เพราะงั้นก็ <laughs> ขอยอด
เราคือศัตรูกันหมดเราคือศัตรูกันหมดตอนเนี้ย ไม่รู้อ่ะเข้าไปบวกอย่างเดียวอ่ะ เฮ้ย เอาดินุ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะตายละนิดเดียว
นี่ไงเจอ
เรียบร้อยสวย
combo อยู่ combo อยู่ combo อยู่
อันนี้ตายอีกเนี่ยเอ้ยมันตายอีกแล้วเหรอ
นี่ไง นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละนุ๊บอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill
นิดเดียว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 
นี่ไง โอ้ยโอ้ยเราโดนนุ๊บ
ล็อกล็อก เฮ้ยใครวะน่ะ
กูตาย โอ้โห
เราฆ่าหมดแล้ว ตายหมดเลย
สวยตายหมดเลยเหรอ
ตายหมดเลยถ้าหัวตก
โอเคดูเปอร์วันนี้ประมาณนี้ในการความสนุกในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ช่วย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 
มันบอกอะไรวะ
เรียกว่าเอาตายแล้วน้องเอง
มันบอกอะไรวะ
ลงไปเข้าหัว
ขโมยค่าหัวเด็กๆโอ้โหดูพูดดิโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้ see you again เจอกันนะผมครับบ๊ายบายครับผม see you จุ๊บๆรักนะเจ้าอ้วน